เราคิดว่าถ้าเป็นพระเนี่ยจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณสงเคราะห์เนี่ยมันจะง่ายกว่าญาติโยมทั่วไป เนื่องจาก 1 เรามีพื้นฐานของศรัทธามาแล้ว 1 2 เราเป็นผู้นำในชุมชนอยู่แล้ว
ในโครงการครั้งแรกที่เราพาเด็กๆลงเยี่ยมบ้านเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าที่เราพาเด็กลงไปเนี่ยเราจะสอนอะไรเด็ก
สมัยก่อนเราก็อยู่แบบไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับทางวัดเพราะว่าไม่มีใครเป็นผู้นำชักจูงเข้าไปไม่มีความผูกพันกัน
ชุมชนห้วยยอดเนี่ยเป็นชุมชนชาวจีนที่เติบโตจากการทำเหมืองแร่ วัฒนธรรมของชุมชนก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรมเรียกว่าเป็นพหุวัฒนธรรม เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็มีหลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราเข้ามาสู่ความเป็นพระ เราจะทำยังไงให้ศาสนาเนี่ยออกไปสู่สังคม แล้วก็ชุมชนได้มากขึ้นจากปกติที่มันเป็นอยู่ ตอนนั้นในโรงพยาบาลเองก็ได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมา ชื่อว่าหน่วยดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง ก็ต้องมีการดูแลแบบองค์รวม มีเรื่องของกาย มีจิตวิญญาณ มีสังคมเพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยก็มีบทบาทในฐานะที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเข้าไปร่วม เราได้เข้าไปกับโรงพยาบาลห้วยยอด
มีกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่เป็นเราเรียกว่ากลุ่มผู้ป่วยระยะท้ายนะครับหรือระยะสุดท้ายเนี่ยในทางโรงพยาบาลเนี่ยหลายๆโรงพยาบาลก็มีการดูแลอยู่แล้วนะครับครอบคลุมทั้งด้านกายด้านจิตแล้วก็ด้านสังคมนะครับแต่มีด้านหนึ่งที่ถือเป็นด้านที่ยากที่จะหาผู้ที่จะมาเชื่อมโยงในการดูแลได้เนื่องจากค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรมก็คือเรื่องของด้านจิตวิญญาณก็เป็นโชคดีของห้วยยอดครับที่ได้พระกฎษดา ขนฺติกโรครับซึ่งมีความสนใจในด้านนี้ก็มาช่วยกันดูแลผู้ป่วยเชื่อมโยงให้ครอบคลุมทั้งกายจิตสังคมและก็จิตวิญญาณครับ
บางคนเนี่ยจะคิดว่าถ้านิมนต์พระลงไปเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของพิธีกรรมแต่จริงๆการลงไปเยียวยาใจเนี่ยเป็นการพูดคุยให้กำลังใจแต่เวลาพูดคุยให้กำลังใจเนี่ยมันก็จะโยงในเรื่องของธรรมะกับชีวิตอย่างเช่นพูดถึงเรื่องความตายเนี่ยพระอาจารย์ก็จะมีวิธีการคุยที่เอาธรรมะมาสอดแทรกชาวบ้านไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่พอเห็นพระเนี่ย ก็จะสบายใจขึ้น
ชมรมชายผ้าเหลืองหลักๆเราทำงาน 3 ด้าน ด้านที่1เนี่ยเราดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยและสุดท้ายในชุมชน2เนี่ยเราทำงานกับพระภิกษุอาพาธซึ่งเป็นพระภิกษุที่อาศัยอยู่ในวัดที่อาพาธด้านที่3เราทำงานกับด้านของเยาวชน ซึ่ง3ด้านนี้มันมีความเชื่อมโยงกัน เด็กๆและเยาวชนเนี่ยเรามองเห็นว่ามันเป็นอนาคตของชุมชน เด็กๆเนี่ยจะมองว่าการมาวัดเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของพ่อแม่ แต่พอเรามาทำเรื่องชุมชนกรุณาเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยต้องการให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น มีส่วนร่วมกับโรงเรียนมากขึ้น แล้วก็มีส่วนร่วมกับวัดมากขึ้น เราคิดโครงการก็คือโครงการเยี่ยมบ้านนี่แหละ โดยให้เด็กเนี่ยเป็นแกนนำในการเยี่ยมบ้าน ซึ่งเรามีการอบรมเด็กให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโอเค ให้รู้จักคำว่าอสม.ให้รู้จักคำว่าผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมเขา ในอนาคตที่เขาจะกลับไปดูแลคนในครอบครัวของเขาเอง ซึ่งเราเห็นว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการจะแก้ไขปัญหาในชุมชนก็ต้องใช้เยาวชนในชุมชนในการแก้ไขปัญหาของชุมชน
ในมุมผมเองนะครับการที่ได้มาเข้าร่วมกับพระอาจารย์เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนการมองวัดไปเลยครับจากที่เรามองวัดว่าเป็นการแบบว่าเข้ามาสวดมนต์ฟังธรรมใช่ไหมครับเราได้มาร่วมมือกับชุมชนแล้วก็พระอาจารย์เนี่ยพาเราไปลงชุมชนบ่อยมากนะครับเราได้ใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้นจากที่อยู่บ้านเฉยๆครับ
ในโครงการครั้งแรกที่เราพาเด็กๆลงเยี่ยมบ้านเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าที่เราพาเด็กลงไปเนี่ยเราจะสอนอะไรเด็ก ถ้าสมมุติว่าเรามีญาติป่วยในบ้าน ทีนี้เนี่ยเวลาเราพาลูกเราเนี่ยไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลเนี่ยลูกก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว แต่ถ้าเราสอนลูกมันเป็นการปลูกฝัง สอนลูกให้เช็ดตัว ให้อาม่า ให้ยาย อันนี้คือการปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
ผู้ปกครองเนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพานักเรียนมาที่วัดเพื่อมาเยี่ยมผู้ป่วย ซึ่งเขาก็กลัวว่าลูกเขาจะไปติดผู้ป่วยจะนำโรคไปสู่ลูกเขาไหมหรือว่าจะมีภาวะความป่วยไข้หรือซึมเศร้ากับเด็กไหมที่เด็กไปเจอสภาวะที่มันไม่ควรจะพบเจอในขณะนั้นแต่นี้เราทำความเข้าใจกับโรงเรียน เรามีการพูดคุยโรงเรียนให้กลายเป็นนโยบายของโรงเรียน แล้วเราทำนโยบายกับโรงพยาบาล เพื่อให้โรงพยาบาลรับรู้รับทราบว่าชมรมชายเหลืองทำเรื่องอะไร
ตอนนี้อย่างที่บ้านผมเมื่อก่อนเด็กจะไม่ค่อยสนใจด้านนี้นะวันพระครั้งหนึ่งหรือว่าเทศกาลต่างๆเด็กจะไม่ค่อยเข้าแต่พอหลังจากนั้นมาที่มีการกิจกรรมจากพระอาจารย์นะครับคนเริ่มเข้าวัดมากตอนที่วันสงกรานต์ครับผมมองว่าภาพตรงนั้นจะเกิดมาตรงที่ว่าคนมาวัดแล้วก็กลับแต่วันที่พระอาจารย์ตั้งขึ้นมาผมจะมองคนไหลเข้ามานะครับไหลเข้ามาทำให้คนเข้ามาในวัดเยอะขึ้นอย่างน้อยวัยรุ่น วันนั้นเป็นภาพที่คนไหลเข้ามาเลยครับโดยที่ว่าไม่ต้องชักชวนอะไรเลยครับ
ที่ห้วยยอดเราเนี่ยเรามีประเพณีซึ่งตอนนี้มันสำลิดผลเราเห็นผลสำลิดจากการกระทำการเยี่ยมผู้ป่วยของเราทั้งหมดว่าวันนี้โรงเรียนเนี่ยปรับตัวจากปกติเนี่ยเวลามีกิจกรรมตักบาตรก็จะติดตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแต่ตอนนี้โรงเรียนเองก็ปรับตัวชุมชนเองก็ปรับตัวทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมตักบาตรเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแพมเพิร์สเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยเป็นของใช้สำหรับผู้ป่วยอันนี้มันเป็นการตื่นตัวของชุมชนจากกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำมาเราเห็นว่าชุมชนเกิดการตื่นตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ที่จะปรับตัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกัน
เมื่อก่อนวัดก็อยู่แต่วัดชาวบ้านก็อยู่แต่ชาวบ้าน แต่พอมีกิจกรรมของชมรมชายผ้าเหลืองเพิ่มมากขึ้นพระอาจารย์มาเล่นเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่ดูแลกันมากขึ้น คนที่มาวัดพระอาจารย์จัดโครงการจัดกิจกรรมเวลาวันพระเนี่ยเราไม่ได้มาแค่ทำบุญตักบาตรแต่มันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มันมีการมาคุยกันว่าบ้านนี้เป็นแบบนี้นะใครอยากจะให้ช่วยเหลือกันตรงไหน
เมื่อมีการเกื้อกูลกันพลังของการร่วมเนี่ยค่ะมันก็เพิ่มพูนมากขึ้น คนไข้ก็ได้รับการดูแลนอกเหนือจากแพทย์ คือแพทย์ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านคนไข้อยู่แล้วค่ะ ชุมชนก็จะช่วยกัน ครอบครัวก็มีพลังนะคะในการดูแลคนไข้นะคะ
พระที่บวชนะก็ได้ละทิ้งครอบครัวมาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีผู้มาดูแลผมก็รับอาสาเข้ามาจัดการในเรื่องตัวอาคารเพื่อจะให้เป็นที่ พักฟื้น ของสงฆ์เมื่ออาพาธ
เราคิดว่าถ้าเป็นพระเนี่ยจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณสงเคราะห์เนี่ยมันจะง่ายกว่าญาติโยมทั่วไป เนื่องจาก 1 เรามีพื้นฐานของศรัทธามาแล้ว 1 2 เราเป็นผู้นำในชุมชนอยู่แล้ว ซึ่งมันทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สำเร็จได้มากกว่า เราเป็นศูนย์อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยพอเราไปลงไปช่วยเหลือผู้ป่วยมากขึ้นมากขึ้นศรัทธามันก็เกิดมากขึ้นมากขึ้นจากการกระทำของเราเพราะฉะนั้นการจะทำตรงนี้เพราะว่าพระเองก็ต้องตั้งมั่นแล้วก็ต้องมีศรัทธาที่มั่นคงที่อยากจะทำจริง
เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ทอดทิ้งกันเป็นชุมชนที่มีความกรุณาทำให้คนเนี่ยเห็นมุมมองของความเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ชุมชนก็ต้องช่วยกัน
การที่มีพระสงฆ์เข้ามาร่วมในการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นการเปิดมุมมองใหม่ของสังคมก็ว่าได้นะครับที่จะช่วยกันส่งเสริมในการดูแลผู้ป่วยให้มีการเยียวยาได้ครอบคลุมทุกองค์ประกอบนะครับทีนี้ในการทำงานระหว่างโรงพยาบาลกับวัดเนี่ยก็จะมีหลายมิติกิจกรรมที่เราทำร่วมกันเนี่ยก็คงไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการเยียวยาผู้ป่วยเท่านั้นนะครับสิ่งที่เราทำก็จะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มที่อยู่ในชุมชนซึ่งจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งชุมชนดูแลกันเองได้นะครับเชื่อมโยงไปถึงสุดท้ายก็จะเป็นชุมชนห้วยยอดเป็นชุมชนกรุณา
พระอาจารย์เนี่ยดำเนินกิจกรรมในชุมชนเนี่ยตั้งแต่ปี 59 จนปัจจุบันนี้ พระอาจารย์ก็ไม่ได้ย่อท้อก็ยังดำเนินต่อ แล้วก็สมาชิกก็เพิ่มขึ้น ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ศรัทธาไม่ได้มีใจเราก็จะไม่มาร่วมเหมือนกัน เพราะว่าพี่ก็เข้าร่วมกับแกตั้งแต่ปี 59 ก็พาจิตอาสาพานักเรียนมาด้วยมาร่วมกับพระอาจารย์
ยิ่งได้ทำเราก็ยิ่งอยากจะทำอีกครับ เมื่อเราได้ทำเคสนี้เราก็อยากร่วมกับเคสอื่น อยากไปดูว่าในเคสอื่นเขาเป็นยังไง แล้วก็กลายเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ตัวเองไม่น่าจะได้ทำมาในชีวิตแน่นอนครับ ถ้าเรายังไปอยู่ในที่เดิมๆ
ก็ตามที่ผมภาพที่มองออกมากิจกรรมต่างๆ พระอาจารย์ก็เดินทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน หรือว่าแม่ค้าตลาดชุมชน หรือว่าข้าราชการเกษียณอายุ ก็จะมารวมกลุ่มกันหมดนะครับ ด้านเศรษฐกิจชุมชนพระอาจารย์ก็ลงให้ครับผม
สิ่งที่เราได้นะคะก็คือเป็นการสร้างความผูกพันในห้วยยอดของเรา แล้วก็เวลาคนมาห้วยยอดเนี่ยเขาจะนึกถึงชมรมชายผ้าเหลืองเลย แล้วทุกคนพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
ได้ทำ สิ่งที่เป็นสิ่งดีกับเพื่อนมนุษย์กับพระพุทธศาสนาแล้วก็รู้สึกสบายใจ มีความสุข
ตอนนี้ทุกคนในห้วยยอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเชื้อสายจีน พุทธคริสต์อิสลาม ทุกคนมาเรียนรู้เรื่องเดียวกัน ก็คือเรื่องความป่วยไข้ เพราะว่าเรื่องความป่วยไข้ไม่แบ่งแยกศาสนา เราก็ในฐานะที่เป็นภิกษุในพุทธศาสนา เราก็คิดว่าเราก็จะนำไปสู่ทางให้เขาพ้นทุกข์ให้ทุกศาสนามาทำงานร่วมกัน ให้ทุกภาคส่วน ทุกคนมาทำงานร่วมกันในเรื่องเดียวก็คือเรื่องของความ จัดการกับความทุกข์ของผู้อื่นนะก็คือเรียกง่ายๆว่าชุมชนกรุณา ก็คือมีความกรุณา มีความเกื้อกูลต่อกัน
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ